Ceremony of some sort.
กราบสวัสดีคุณผู้ชม ทุกๆท่านเลยนะครับยินดี
So that's it?
ต้อนรับเข้าสู่เกม
That's all he can do?
Rise of the Tomb Raider นะครับ
Look, some of those guys were on contract for years before Trinity gave them rank.
ผม
You have to be patient.
โอเคครับ เราต้องหา ทางจัดงานในพวกนี้เพื่อที่เราจะได้ขึ้นไปด้านบน
There's more to it than performance. Like what? There's some sort of oath
ใจเย็น นะครับ ผมมี
and then the ceremony.
วิธีการนั่นก็ คือ
He said we'd find out soon enough.
เราต้องหาตัวล่อครับ นี่ตัวล่อตัวล่อตัวล่อคือขวดพวกนี้ แต่ผมว่าผมจัดการไอ้ตัวนี้ได้นะ เอามันไปทางนู้น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น อาจจะใช้เวลาสักนิดนึง ผมอยาก stealth อะ stealth stealth เฮ้ยอย่าหันหน้าไปทางนู้นดิเพื่อนฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลแตกแน่มึงแตกแน่เฮ้ยตรงนี้มีหิน เฮ้ยของตรงนี้โอเคครับหลอกล่อมันได้อยู่ ปั๊บ เราหลอกล่อมันให้มันไปตรงนั้น เดี๋ยวเราก็สังหารมัน นี่แหละครับเฮ้ยไอตัวนั้นมาอีกเหรอ มันเดินกันเป็นคู่ๆอะครับเราจะฆ่ายากเฮ้ยไม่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  ฆ่าไม่ยากแล้วครับผม จะต้องจัดการมัน ดู ล่วงไปแล้วหนึ่งครับล่วงไปแล้วหนึ่ง ใจเย็นนะครับใจเย็น โอเคเดี๋ยวไอตัวนี้นะครับ มันจะต้องเดินไปทางนี้ เพราะว่าบอทนะครับบอทมันจะเดินเป็น ตามที่กำหนดไว้ครับ มันจะไม่แตกแถวเหมือนเรา <laughs> ก็เราไม่ใช่บอทเนาะ นี่เป็นยังไงล่ะ
Started operations up at the cathedral.
Any minute now.
โอเคครับ
They flew in some heavy equipment less than an hour ago.
สองซ้ายขวา สามตัว
Anna's up there already.
สามตัวก็เอาอันนี้ล่อเลยครับอุ้ยมีในบ้านอีกเนาะ
I thought the survey team reported there was nothing there.
โอเค ผมว่าผมจะ
One of the captives showed us a hidden passage.
อันนี้ ล่อไปทางนู้นครับเพื่อให้มันไปตรง นู้น
There's a whole series of catacombs down below.
นี่แหละครับ นี่
Let's hope this is it. Hang on.
โอเค
I'll go look.
ผมจะกาย ตัวนี้แล้วก็จะกายตัวซ้ายแล้วก็ตัวขวา
I copy.
สวยงามเชื่อผมครับเชื่อผมเชื่อผมเชื่อผมผมเรียนมาผมเรียนมา ผม เรียนมา ล่วงไปแล้วอีกหนึ่ง โอเค เดี๋ยวตัวนี้อ้อมไปข้างหลังมันครับจัดการมันก็ได้แล้วครับรอแค่ไอ้ตัวหนึ่งมันหันหน้าไปทางอื่นเราก็จัดการมันได้แล้ว เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันน่าสงสัย โอเคครับมันเดินไปแล้ว เราจัดการตัวนี้ได้เลย นี่แหละครับ ล่วง ค่อยๆล่วงทีละตัวสองตัว ส่วนไอ้ตัวนี้ผมว่าเอาปืนยิงมันเลยก็ได้นะผมรำคาญแล้วอ่ะ มันเยอะ ขี้เกียจเซลเสียเวลาทำมาหากิน ทำมาหากินรถถังรถเรือ ยิงมาเลยครับเดี๋ยวควายดูนะครับ เอ้ยติดหมวกโอ้โห เวรกรรมแล้วข้างบนก็เยอะด้วย โอเค โอ้ยยังไม่ตายอีกเหรอ เฮ้ยมันติดหมวกมันใส่หมวกกันเยอะมากนะครับหมวกกันกระสุน ล่วงไปหนึ่ง โอ้ยข้างบน โอ้ย ระเบิดระเบิดระเบิด ใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น ค่อยๆหาทางจัดการครับ โอเคล่วงไปหนึ่ง เฮ้ยระเบิด แอบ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  มันอยู่ตรงไหนอะข้างบนอะผมหาไม่เจอเฮ้ยใกล้ๆอีกตัวหนึ่ง ใจเย็นนะครับ นี่แน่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  เดี๋ยวโอ้ยถังระเบิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงอยู่เฉยๆบ้างดิ ข้างในบ้านอีกตัวหนึ่งเหรอโอเคครับร่วงแล้วยัง ยังครับยัง ผมรู้ว่ามันยังไม่หมดแน่นอนแต่ว่าผมมีวิธีจัดการครับ ในการจัดการพวกมันผมมีวิธีจัดการอยู่ปีนขึ้นนี่นะครับแล้วก็ เข้าไปสอยมัน เฮ้ยมันมาเหรอ เรียบร้อยครับ หมดแล้วครับผมดนตรีก็หายไปแล้วแปลว่าหมดแล้วแน่นอน 1,000,000% โอเคมีของอะไรให้เก็บปะ ไม่มีเนาะ ไม่มีเราก็จะไม่เก็บครับเราจะเดินหน้าต่อไป เดินหน้าต่อไปให้ไกลที่สุดและให้ยาวที่สุด อย่า เก็บของ โอเคครับผม ตรงนี้เก็บของ เราจะต้องขึ้นนี่เนาะ ได้เลยนี่เนี่ย เรามีเชือกสลิงในการโหนเกาะแล้วก็โหนเกาะแล้วก็โหน ผมจะเดินทางแบบ360องศานะครับหมายถึง ไวครับรวดเร็ว รวดเร็วเป็นวงกลม <laughs> โอเค มาถึงตรงนี้ไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม ไหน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  ว้าว มีของอะไรให้อัปเกรดปะ skill point มี1ครับ ผมว่าผมจะอัพ เอาอันนี้ก่อนแล้วกันครับนี่ ได้แล้วครับผม ต่อไปก็อาวุธเหรอ มีปืนพกปืนพกอัพได้ ปืนพกดีๆนะครับผมว่าในการอัปเกรดดีเลยอะเราใช้ยิงบ่อยด้วย ธนูเหรอ ธนูเหรอก็ต้องอัพอันนี้ครับนี่ โอเคครับ ไปเลย เรามีธนูแล้วตอนนี้ เฮ้ยเสียง อะไรอยู่ไหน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 เอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าไอ้บ้าเอ้ย มึง เดี๋ยว มันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะครับคุณผู้ชมครับโหออกมาดิออกมาโอ้ยมันบัง ขายโรตี ใจเย็นนะครับ ผมรู้มันต้องมาหาผมนี่ไง แล้วเราเจอกันเดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเราเจอกันจูก่อน มันอยู่ไหน ตรงนั้นเหรอ ขึ้นนี่เอ้ย ไม่ได้ครับต้องขึ้นใหม่ มันกำลังมาหาผมอะแต่มันอยู่ตรงไหนผมไม่เห็นนะ ผมว่าผมจะไปตรงเนี้ยแล้วขึ้นไปข้างบนไปยิงมันอยู่ข้างบนดีกว่าครับเฮ้ยโอเคโอ้โหโอ้ยโอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วไหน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 มันยิงหน่อยไอ้ แมวเหมียว แมวเหมียว โอ๊ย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  แมวเหมียวตายยากจังเลยอ่ะ แมวเหมียวจ๋า ในเมื่อตายยากก็ช่างมันเถอะครับไปนี่ดีกว่า ไปนี่ขึ้นนี่ คุณผู้ชมคิดว่าไงครับผมว่าน่าจะได้นะ ไปเลย จ้า
Heads up. We seem to have lost contact with the team sweeping the lower valley.
โอเค ไปเลย เชื่อ
Do you have eyes on them?
เหมือนจะมีคนอยู่ข้างบนนะ
Negative. Possible hostiles?
มันมีคนอยู่ข้างบนครับมี คนข้างบนเขาบอกว่ามีการ
Could just be radio interference, but Constantine's not taking chances.
ขาดการติดต่อจากทีม หนึ่ง นี่ไง ขาดการติดต่อหรอ ขาดการติดต่อได้ยังไงครับ ตรงนี้โหนชับนี่เป็นไงครับโอ้โหความชำนาญของผมอ่ะเอาเรื่องปะล่ะเอาเรื่องปะล่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องครับเอาเรื่องเอาเรื่องอยู่ ตรงนี้มีของให้เก็บเนาะ
We heard.
ไปแล้วครับอย่า ขึ้นนี่ แล้วก็ ขึ้นบนนี้ต่อครับ โอเค ไปแล้วครับโหนชัว ว้าว ว้าวว้าวมีของให้เก็บด้วย ว้ายชัว ได้อยู่นะครับได้อยู่ เดี๋ยวเราจะต้อง ทางไหนทางนู้นเหรอเฮ้ยมีคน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 เห็นไหมครับ ผมเห็นคนหนึ่ง ไปเลย
So this is real
เฮ้ยอุ้ย
huh?
โอ้โห ผมเกือบโหนไม่ทันน่ะเมื่อกี้เนี่ยดีนะลาล่าขอทัน
They do find the What's next?
The Atlas is a map.
ไม่งั้นล่วงเลยเนี่ย
It's supposed to point the way to whatever
มันคงไม่เห็นเราใช่ปะไอ้พวกนี้สายตาไม่ค่อยดีครับ
protecting the divine source.
มันสายตาไม่ค่อยดีสายตาไม่ค่อยดี จัง
That's a part of it.
หวะนี้แหละ ล่วงไปแล้วหนึ่ง ไปเลยครับ เฮ้ย เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรอะ ใช่ปะอ๋อมีคน เดี๋ยว ผมว่า วิธีจัดการมันนะครับ ธนูยิงมันเลย จังหวะนี้นะครับ โอเค ล่วง เก็บของ แล้วก็เดินทางต่อไปได้ มีข้างล่างด้วยเนาะโอเคมีข้างล่างตรงนั้นแล้วก็ ช่างมันเถอะครับผมไม่สนใจผมไปดีกว่าอุ้ยคือครับโหดีนะเราโดดมาเลยเป๊ะจังหวะเป๊ะมากเลยเมื่อกี้เนี่ยเป๊ะสุดๆเป๊ะฝุดๆขึ้นเลยครับเชื่อ ไปทางขวาเนาะโอเค แล้วก็ขึ้น อีกทีสวยงาม สวยงามอลัมแต่แลตรึงตรึงปึงโปะ จังหวะนี้แหละครับ ไป โอเค โอ้ เสร็จแล้วไปไหนต่อเดี๋ยวหาทางก่อนนะครับหาทางก่อน ไม่มีอ๋อนี่ไง แม่ทางอยู่ทางนี้ยังไปหาไกล โอเคครับ ผมชำนาญอยู่แล้วครับเรื่องนี้ ในการกระโดดในการปีนเนี่ย ในการปีนไปอะผมแหละชำนาญสุดๆเห็นผมไหมครับผมความชำนาญของผมนี่ลาล่าบอก ทางนี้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  โอเคครับกระโดด โอเคกระโดดนี่ ได้อยู่นะครับได้อยู่นะได้อยู่นะอันนี้ต้องลงล่างเหรอโอเค แล้วก็ จังหวะนี้แหละ โอเคครับได้อยู่ แล้วก็ขึ้นนี่ โอเค ไต่ไปขวาเนาะ ไต่ไปขวาแล้วไปไหนต่อข้างหน้าไม่มีอะไรครับอ๋อนี่ไงซ้าย จังหวะนี้นะครับนี่ โอ้โห ไต่ขึ้นไปเลย โอเคครับโอเค ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคมีใครไหมเอ่ย ขอแอบหน่อยนะครับ ขอแอบหน่อยขอแอบหน่อยขอแอบหน่อย นี่มันอนานี่
It's got to be down there.
มันต้องอยู่ข้างล่างนั่น เร็วเข้าอนากำลังรออยู่ โอ้โหจะมันเยอะมากเลยนะ ข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มี ลาล่าลาล่า ลาล่าลาล่าทำไง โอเค
Kill an unarmed woman?
ฆ่าผู้หญิงที่ไม่มี อาวุธ
That would be cold even for you, Lara.
นั่น คงจะเย็นชาแม้กระทั่งสำหรับคุณลาล่า
Then again,
อีกครั้ง ฉันรู้ว่าทำไมคุณถึง
I know why you haven't pulled that trigger.
ไม่กินเหนียวไกนั่น
Shoot me, and my men will cut you down within seconds.
ยิงฉัน และคนของฉันจะโค่นคุณภายในไม่กี่ วินาที
It's the one thing they're better at than you.
เป็นสิ่งหนึ่งที่ พวกเขาเก่งกว่าคุณ
Shut up, Anna.
อะไรโอ้โห อย่าขยับคุณไม่มีที่ไป
Kill her!
ฆ่าเธอเดี๋ยวนี้ โอ้โหมันฝังระเบิดครับแล้วก็ ตกตามลงไปเนาะ อันนาเกาะอยู่ตรงนี้ส่วนลาล่าลาล่านี่ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเหล่านั้นจะดึงเราลงทั้งคู่ อันนี้เหรอนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ระเบิดไปแล้วหนึ่ง แล้วก็ โอเคใจเย็นดิ ใจเย็นใจเย็น บ้าเอ้ย ล่วงแล้วครับ
Reconsider my offer, Lara,
พิจารณาข้อเสนอของฉันใหม่ลา ล่า
before it's too late.
ก่อนที่มันจะสายเกินไป โอ้โห
It was too late the moment you betrayed my family.
มันสายเกินไปแล้ว ที่คุณทรยศต่อครอบครัวของฉัน
I'm getting the eyes, Anna.
ฉันกำลัง ได้รับแผนที่อนา โอ้โห
Something is slaughtering my men down there, Lara.
พวกเขาหามัน ไม่เจอ คุณก็หาไม่เจอ
If they can't find it, neither can you.
Go to hell!
ไปลงนรกซะ
Croft is on her way.
ครับกำลังไป
Kill her and bring me that goddamned atlas.
ฆ่าเธอและนำ แผนที่ที่น่ารังเกียจมาให้ฉัน โอเคครับโอ้โห อันนาเนี่ยมันก็ จะเรียกว่าเป็นคนดีไหมอ่ะโอ้โห ผมหมดความเชื่อมั่นกับอันนาแล้วครับ แค่ นั้นแหละ
That's it.
มันต้อง เป็น
It has to be.
เพราะว่าอันนั้นคือแผนที่แน่นอนเลยครับ
An old mural.
มีอะไรให้รับเกรดบ้าง ไม่มี ครับ
And those vessels.
งั้นก็ เดินทางต่อยาวๆเลยครับ
Greek fire. The Prophet's deathless army,
กองทัพไร้ความตายของท่านศาสดา
armed with Greek fire.
ติดอาวุธด้วยไฟกรีดพวกเขาผ่านพ้นไปไม่ได้
They were unstoppable.
โอเคครับเดินทางต่อเลยเรา โอ้ สถานที่นี้มันดูแปลกๆนะครับ
That smell.
เฮ้ยมีเสียงคน
Oh no.
มีเสียงคนมีเสียงคนมีเสียงคน
Burned alive.
โอ้โหแล้วศพเยอะอะไรขนาดนี้ เฮ้ยมันโดนอะไรวะตัวอะไรทำวะเนี่ย เฮ้ย
Oh God!
โอ้โหตกใจอย่าว่าแต่ลาล่าตกใจครับผมก็ตกใจ โอ้ โห ศพเยอะ มาก
Who could have done this?
มันจะเป็นโดนลูกธนูยิงนะครับ ทั้งที่ไอ้พวกนี้ก็มีอาวุธสมัยใหม่เนาะ
What the hell is that?
แต่ยังพ่ายแพ้เลยอะ
These vessels, they're still filled with Greek fire.
โอเคใช้ไฟ นี่แน่ แล้วก็ ไปเลยครับไปเลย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  เก็บของ ก็ยังดีที่มีของครับให้เราได้เก็บ ไปเลยครับนี่แหละ ตรงนี้เหรอแล้วก็ตรงนั้นเหรอ ตรงนั้นใช่ปะไปเลยครับ กระโดดเฮ้ยกลับหลังมีเก็บมีของเก็บมีของให้เก็บโคตรจะหิวของเลย ลาล่านี่หิวของเหลือเกินนะ เรามาถึงแล้วครับโอ้โห จิ๊บจิ๊บชิวๆสำหรับเรา ผมว่ามันชิลมากเลยนะ
This is it.
นี่คือมัน เอ้ยระเบิดลาล่า เวรกรรม โอ้โห อุ้ย
Trinity,
ทรินิ ตี้
they're here.
พวกมันมาครับพวกมันเข้ามาได้แล้ว แล้วโอ้โหมากี่ตัวปะเนี่ย นี่แน่ยิงถังระเบิดไปก่อนหนึ่งอันครับเพื่อสกัดเฮ้ยระเบิดระเบิดเวรกรรมอุ้ยเกือบแตกเกือบแตกครับคุณผู้ชมครับโอ้โหแรงมากเลยแรงมาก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  ใจเย็นนะครับผมจะเอาระเบิดขว้างไปหาพวกมันก่อนเพื่อสกัดกั้น ค่อยๆสกัดกั้นพวกมันก่อนครับ ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวโดนผมไม่ระเบิดระเบิดอีกแล้วระเบิดอีกแล้วโอ้โห แล้วเอ้ยอย่ายุ่งกับฉัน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  ระเบิดอีกแล้วเหรอเยอะจังเลยระเบิดเนี่ย ล่วงไปโอ้ยเกือบแตกครับเกือบแตก ยังดีที่เรามีฮิวครับ มันมาอีกแล้วเหรอทำไมระเบิดเยอะจังเลยครับผมไม่เข้าใจอ่ะ จัดการทีละตัวครับโอ้ยเจ็บอีกแล้ว โคตรเจ็บเลย ล่วงไปหนึ่ง อีกหนึ่ง เอ้ย โอเค โอเค หมดครับหมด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  หมดก็เก็บศพครับ เพื่อเราจะได้มีของ ก็ถือว่าไม่แย่นะครับไม่แย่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  เราเก็บศพแล้วครับเพราะเรามีของ ได้อยู่ครับได้อยู่ เก็บศพให้หมดขอของหน่อยครับขอของหน่อย ยังดีที่เราพอได้ของมาครับเฮ้ย โอ้ยพวกมันโหนสลิงลงมา เพราะฉะนั้น ระเบิดนี่นะครับเหมาะกับพวกมันดี
The other fire teams reported multiple contacts.
วางสกัดกั้นไว้ เลย โอเค ชิ้นแรกครับแล้วก็ระเบิดไฟเนาะระเบิดไฟถ้าปาใส่พวกมันโดยตรงนะครับพวกมันร่วงแน่นอนนะผมมั่นใจนะมันสู้เราไม่ได้หรอกเพราะเราเก่ง ดู โอเค เอา ตรงนั้นตรงนั้น โอ้ยโคตรเจ็บเลยโอ้ยตรงนี้มีตัวหนึ่ง ร่วงไปหนึ่ง แล้วก็ ซ้ายครับร่วง ร่วง ฮิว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  เหลือตรงนู้นครับไกลๆตัวหนึ่งเนาะ ขออนุญาตบุกไปเลยครับ เราต้องบุกไปเลยโอเคตัวหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน ร่วงแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว มีพวกมันกำลังบุกประตูเข้ามาอีก ผมว่าผมจะรอพวกมันเข้ามาแล้วเรายิงถังระเบิดใส่พวกมันเลยยังไงพวกมันก็ร่วงแน่นอนผมมั่นใจครับ 1,000,000%รอครับรอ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 ก่อนแล้วก็ใส่พวกมันไปในตัวสอยพวกมันไปตัว เฮ้ยถังระเบิดถังระเบิดสวยงาม แต่ไม่ตาย2ตัวครับ หลักสูตรโกงหลักสูตรโกงเราเปิดโอ้ย3ตัว ร่วง ยังอีกเหรอ เหลืออีกตัวหนึ่งครับเหลืออีกตัวหนึ่งน่าจะทีเดียวตายแล้วน่ะ ตายเลย สวยงามครับ ก็ ถือว่ายังไม่เท่าไหร่นะครับเรายังมีทางที่เราไปต่อได้อะ โอเค รอบนี้ต้อง ว่ายน้ำเหรอ เราลงไปเล่นกับน้ำเมื่อกี้
Oh no.
เออเนอ
Sulfur. This whole place could go up. Got to hurry.
นี่แหละครับ เฮ้ย ที่นี่โอ้โห มันอยู่ข้างบนครับปืนไฟ เวรกรรม เอาไงกันดีเราเนี่ย นั่นไงครับเอ้ย ตัวอะไรวะน่ะ อ๋อคนที่ปกป้องสุสานอยู่ที่นี่ครับเพราะฉะนั้น เราจะจัดการมันยังไงเนี่ย ใจเย็นนะครับใจเย็นๆ ผมคิดว่าผมจะต้อง ว่ายน้ำข้ามนี้ไปครับ เราต้องไปให้ไวที่สุดเร็วที่สุดถ้าไม่อย่างนั้นเราจะร่วงครับเพราะเราจะขาดอากาศหายใจตายก่อนเป็นกรรมเป็นกรรมซ้าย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 ไปเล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 ยเฮ้ยอีกตัวหนึ่งตรงนี้ ขึ้นมาได้แล้ว
Freeze! It's over.
เวรกรรม
Hand over the atlas.
มันเจอเราแล้วโอ้โห แต่มันโดนฆ่าก่อนเหมือนกัน ลาล่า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  หาวิธีจัดการเอาอะไร โอ้โหหน้ากากออกซิเจน เอาไม่ใช่หน้ากากครับเป็น เครื่องออกซิเจนครับเพื่อช่วยในการหายใจเนาะ ก็ดีครับก็ดีก็ดีก็ดีเราก็จะดำน้ำได้นานขึ้น นานขึ้นไวขึ้นดีขึ้นถือว่าโอเคครับไม่แย่ น่าจะต้องเดินทางต่อไปเลยนะครับ ว่ายน้ำต่อไปยาวเลยลาล่าจ๋า ลาล่าครับลาล่าครับว่ายน้ำต่อไปเลยครับผมต่อไปเลยครับ ต่อไปเลย ครับซ้ายโอเค น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าครับ มีพวกมันอีกพี่เนี่ย ขึ้นเอ้ยขึ้นโอเค
Okay, I think I see my exit.
ฉันคิดว่าฉันเห็นทางออกของฉัน
<sighs> The statue's unstable.
รูปปั้นไม่มั่นคง
Looks like I'll have to use a Greek fire.
ดูเหมือนว่าจะต้องใช้ถังระเบิดไฟเหรอ แล้วก็อ๋อให้เรายิงใส่เลยครับ ปุ่ม เรียบร้อยครับ ยังเนาะต้องทำลายฐานที่เหลือด้วยโอเค ในเมื่อต้องทำลายฐานที่เหลือด้วยงั้นก็มีฝั่งนู้นอันนึง
Just got to find them.
ตรงนู้นอีกอันนึง ผมขออนุญาตไปทาง ตรงนู้นก่อนดีกว่าครับผมว่านะมัน work สุดอะ โอ้โหถังระเบิดอีกถังนึงก็ระเบิดเหมือนกันโดนไฟเนาะโดนไฟไม่ได้ครับพวกนี้แพ้ไฟ แพ้ดินน้ำลมไฟแพ้อะไรต่างๆนานา
Got to be more Greek fire vessels I can use.
ใจเย็นนะครับ ใจเย็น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 
Just got to find them.
เก็บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ได้หมูป่ากับ หนังครับหนังหมูป่ากับหนังมา ซ้ายเหรอซ้ายมีอะไรผมอยากรู้มากเลยนะ
She was alive just a minute ago.
มีคนครับมีคนมีคน
Fuck, they could be anywhere. We're
เฮ้ย
trapped in here with them.
โอ้โหต้องดำน้ำนี่แหละครับ เรา stealth ในน้ำได้ปะผมอยากรู้มากนะ ได้ด้วยเสร็จโจ เสร็จโจในเมื่อ stealth ในน้ำได้ก็เสร็จโจอ่ะบอกได้คำเดียวว่าร่วงแน่นอน ร่วงแน่นอนครับ ตรงนั้นมีอีกตัวหนึ่งครับ ผมจะว่ายไปใกล้ใกล้ๆมันนะ ตรงนี้แสงไฟพวกนี้มันทำให้เราให้เห็นเราหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจอ่ะ แต่คนเราต้องลองครับต้องลอง นี่แหละต้อง ลอง เป็นไงล่ะครับร่วงไปอีกหนึ่งแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่ง ตรงนี้ เดี๋ยวดำน้ำรอเลยครับ มันต้องมาแน่นอน แต่ว่าถ้ามาแล้วก็ไม่รอดแน่นอนไม่ รอดแน่นอนอยู่แล้วผมบอกแล้ว ชีวิตจะมีค่าอย่ามาซ่ากับพี่เข้าใจปะ ฮ่อฮ่อฮ่อ ได้เรียบร้อยแล้วครับผม โห ไอเรามันก็โหดเอาเรื่องนะเนี่ยชำนาญครับอยู่ที่ความชำนาญของผม
Got to be more Greek fire vessels I can use.
โอเคครับ
Just got to find them.
ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ